คอกซิ่งเพลาลอย ชุดแต่งไทเทเนียมปาด งานได้เบิ้ลตัดแสบระเบิดผ่อนหกพันโอ้ยเสียมืดปานนี่เจ้าก็ยังใส่แว่นเนาะกูกูว่าใส่บ่หยังลมมันแห้งมันทางตากูแสบตา ตากูหน่อยๆเข้าใจบ่เออเดี๋ยวสิว่ากูกระแดะอีกบ่แม่นกูแสบตาพี่น้อง
เข้าใจ
เออ มาคอกซิ่งไทเทเนียมงานได้ดูดิโคตรสวยอ่ะโคตรสวยมืดเห็นบ่
โอ้จอเลี้ยนเอ่อคอกเลี้ยนแสงพ่อม
เนาะ เลือกแสงครับเลือกแสงแห่งปะทะไฟปตทนะต้องเป็นไฟปตทเท่านั้นนะ
เออ เออ
สวยกิบเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเบิ้ลตัดสับระเบิดเดี๋ยวจะเบิ้ลโชว์เลขไมล์สี่หมื่นโล ภายในโอ้โหอย่างสวยแต่ว่ามืดหน่อยนะ
โอ้สวยมากเลยพี่ภายใน
สวยกิบเลยล่ะครับ
เออ
ชุดเบาะหนังรอบคัน เออเสียยะจัดหน่อยเอาเดี๋ยวพี่เสมยืนย่วงพี่อย่าเฝ้าย่างไป
อ่า
เดี๋ยวเจ้ากระเด็นเอาโชว์โชว์นะขออนุญาตโชว์ โอ้ยบ่เป็นระเบิดหรอ